สวัสดีค่ะ ชื่อปารักนะคะ พออายุเริ่มมากขึ้นก็รู้สึกว่าอาการ ต่างๆก็ตามมา อย่างหนึ่งก็คือ นอนไม่หลับ นอนไม่เต็มที่ พอนอนไปตีสี่ตีห้าก็รีบก็จะตื่นแล้วก็นอนไม่หลับเลย พอตื่นตอนเช้ามาก็จะเพลีย แล้วก็หงุดหงิด ใครพูดอะไรนี่เริ่มจะไม่เข้าหูเลยเหมือนจะเป็นนักเลงอีกรอบหนึ่ง แต่พอดีไปเจอหลานเขาแนะนำมา น้ำมันงาสกัดเย็นนะคะ ของโซมิน ก็เลยซื้อมาทานดูกระปุกแรกก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้น อาการนอนไม่หลับก็นอนหลับสนิทดีค่ะ นี่ก็เริ่มสั่งมาทานได้สองกระปุกแล้วนะคะ ก็เริ่มทานมากระปุกที่สองก็รู้สึกดีขึ้น นอนหลับสนิทดี สดใสไม่หงุดหงิดง่าย และไม่มีอาการอ่อนเพลีย งานการก็ทำได้ตามปกติแล้ว ใครที่สนใจก็สั่งไปที่เพจได้นะคะ น้ำมันงาสกัดเย็นของโซมินค่ะ